ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 60,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.7% ต่อปีจากธนาคารออมสินนะครับ ฝาก 60,000 บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปคำนวณกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เรามาดูแคมเปญแรกกันกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะครับ เก็บเงินไว้ใช้จ่ายเพื่อความสะดวกคล่องตัว ใช้เงินมีเงินอุ่นใจใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ จุดเด่นก็คือเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปนะครับ ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท มีการคำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันจากยอดเงินฝาก จะสามารถถอนเท่าใดก็ได้แม้จะเป็นเงินฝากประจำก็ตามนะครับ เงื่อนไขการฝากบัญชีเงินฝากประจำนะครับ 5 เดือนนะ เทียบเท่าเงินฝากประจำได้ดอกเบี้ย 1.7% ต่อปี เรามาดูกัน เงื่อนไขการฝากนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท สามารถเปิดรับฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภท ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อราย เมื่อฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ย เข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งไว้ และสามารถใช้สมุดเงินฝากประเภทเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนเล่มเดิมมาฝากเพิ่มนะครับ เป็นแคมเปญตัวนี้ได้นะครับ โดยได้อัตราดอกเบี้ยใหม่ อัตราดอกเบี้ยจะได้รับร้อยละ 1.45 ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.7 ต่อปี ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอนนะครับ สามารถถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็นเงินฝาก ประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นั่นเอง คุณสมบัติและเอกสารการสมัครนะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนะครับ และนิติบุคคลทุกประเภท เอกสารการเปิดรับสมัครก็สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครนะครับ แล้วก็เปิดบัญชีจากธนาคารออมสินได้แล้วนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน 5 เดือน 60,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 1.45% เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.7% ต่อปี จำนวนวัน 151 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 359 บาท 92 สตางค์ อัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษีให้จ่าย เพราะนั้นรับไปเต็มๆเลยนะครับ สรุปเงินต้น 60,000 บาท บวกดอกเบี้ย 359 บาท 92 สตางค์นะครับ เป็น 60,359 บาท 92 สตางค์ รับไปเต็มๆเลยนะครับ เป็นแคมเปญที่น่าสนใจธนาคารออมสินนะ ใครสนใจนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ไป เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเลยนะครับ ก่อนจากกันใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆของเงินฝากประจำในแต่ละช่วงเดือนนะครับแคมเปญไหนโดนเราจะมาพูดคุยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย